มาต่อเนื่องกันครับพี่โจไปที่ในฝั่งของ SJWD ครับ
โอเค ก็ไตรมาสนี้นะครับกำไรออกมา สองร้อยห้าสิบแปด ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับกำไรตรงนี้ถือว่าดีกว่าที่เราคาด เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกำไรที่ดีกว่าคาดถ้าไปดูในในรายละเอียดเนี่ยมันมาจาก accounting gain ก็คือมันมีกำไรจากการตี fair value แล้วก็ gain จาก bargain purchase นะครับสำหรับ เงินลงทุนใน Alpha ซึ่งก็เป็น เจ วี ระหว่างเขากับทางทาง Origin นะครับเกี่ยวกับ Warehouse เขามีการซื้อหุ้นเพิ่มนะครับก็เลยมีการตีเรื่องราวพวกนี้เข้ามาขึ้นมาเกือบเกือบห้าสิบล้าน ถ้าเอารายการพิเศษตัวนี้ออกแล้วก็รายการอื่นๆด้วยเนี่ยในมุมของ Core Profit ไตรมาสนี้ สองร้อยสิบหก ล้านเนี่ยยังติดลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแล้วก็ต่ำกว่าที่เราคาดเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆที่ต่ำกว่าคาดก็มาจาก equity income ที่ต่ำกว่าคาดนะครับไตรมาสนี้ตัว พี พี เอส อี แซด ในกัมพูชาก็คือนิคมเนี่ยไม่ได้มีตัวการขายที่ดิน แล้วก็ไตรมาสนี้เองเนี่ยในส่วนของเวียดนามเอง Transimex เองเนี่ยก็ ในส่วนของส่วนส่วนกำไรของเขาเนี่ย ที่ contribute มาที่ SJWD เนี่ยลดลงเยอะ ก็มีการคุยกับทางผู้บริหารว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกมันมีการ reverse ตัวรายการที่บันทึกไว้ในอดีตเนี่ยออกนะครับมันเป็นเรื่อง accounting เหมือนกันนะครับ ตรงนี้อาจจะมีประมาณสัก สิบ สิบ กว่าล้าน ที่ที่มันต้องเอากลับเข้ามานะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าถ้ามาดูในเชิงของ core operation จริงๆเนี่ยปกติแล้วใน คิว สาม มันจะเป็นกึ่งกึ่ง low season อยู่แล้วนะครับ automotive ยอดขายไม่ค่อยดีนะครับ ตัว cross border เองได้รับผลกระทบจากเรื่องปิดชายแดนกัมพูชา
อืม
แล้วก็ในเรื่องของ freight rate เองไตรมาสนี้เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงจากความคลี่คลายทางทางการค้าระหว่าง
อืม
ในเรื่องของ tariff เนาะ นะครับ แต่ว่าตัวดีก็มีนะครับ ตัวห้องเย็นนะครับ ตัว logistic infrastructure พวกพวกขนขนทางขนขนสินค้าทางน้ำนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ manage port รวมถึงธุรกิจ relocation นะครับ ก็คือขนย้ายของสินค้าต่างๆเนี่ยก็ก็ยังคงดี แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ที่มันน่าตื่นเต้น เพราะว่ามันจริงๆเป็น low season และแอบแอบคิดว่ามันเป็น front load นิดหน่อย สำหรับในเรื่องของตัว export นะครับที่ที่คนกังวลเรื่องสงครามการค้าก็เร่งส่งออกกันไป แล้วก็ SJWD ก็ได้อานิสงส์ไปในช่วงของไตรมาสสองที่ผ่านมานะพอ คิว สาม ก็กลับมาสู่สภาพความเป็นจริงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือตัวการ manage ตัว เอส จี แอนด์ เอ นะครับที่ยังสามารถปรับตัวลดลงได้ทั้ง year on year และ Q on Q นะครับแล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยก็เชื่อว่าเขาจะปรับตัวลดลงได้อีกจาก synergy benefit ที่เขาทำได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการที่เขาควบรวมกันสองปีก่อนนะ JWD กับ เอส ซี จี แอล ของกลุ่มปูนเนี่ยมันก็มีพวก overlap cost ที่สามารถลดได้ แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ ก็เขาคิดว่าปีหน้าน่าจะลดลงไปได้อีกนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยในเชิงของตัว outlook ของตัวบริษัทเองด้วยการที่อยู่ใน industry ที่ที่เราคิดว่ามีมี growth potential ที่ดี การที่เขามี business ที่ diversify เยอะนะครับ แล้วก็ ดี อี ต่ำ แล้วก็มี room ในการที่จะทำ เอ็ม แอนด์ เอ ซึ่งปีนี้เขาอาจจะ pause ไป แต่ว่าปีหน้าก็คงจะกลับมาได้อีกเนี่ยในภาพของ medium to long term เราก็ยังคงเชื่อว่าตัว SJWD เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ราคาปัจจุบันซื้อขายลบ หนึ่งจุดห้า standard deviation พี อี แล้วก็ลบหนึ่ง standard deviation price per book ก็อยู่ในโทนต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำให้ investor เชื่อมั่นได้ว่าในมุมของกำไรระดับประมาณสัก สองร้อย กลางถึง สองร้อย ปลายเป็นระดับที่ sustain ได้นะครับในเชิง valuation เราคิดว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดมาดูกรอบของราคาเนี่ยที่ที่บอมเคยเคยตั้งข้อสังเกตว่าราคาหุ้นเนี่ยมีความเหวี่ยงค่อนข้างสูง ตอนนี้มันอยู่ระดับกรอบฝั่งต่ำนะครับฝั่ง เจ็ด บาท เราก็คิดว่าน่าจะเป็น downside จำกัด แล้วก็เปิด upside สำหรับ medium term investor ที่จะได้ capital gain ที่สูงบนภาพ outlook คิว สี่ ที่ดีขึ้นนะครับ ยังเป็น outperform นะครับ target price สิบสามบาทยี่สิบ ครับบอมครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับบอม สวัสดีครับ